วันนี้เรามี2 product ที่น่าสนใจมาก ซึ่ง2 product นี้มาจากแบรนด์ Aveeno ทุกคนทำมาตอบโจทย์สำหรับคนที่มีผิว sensitive skin อยู่แล้ว ผิวแบบ โอ้โห โคตรจะ sensitive skin เลย แล้วก็ผิวแห้งมากๆ ก็คือสูตรสีฟ้าตัวนี้นั่นเอง เป็น body lotion ที่ 2 in 1 เลยทุกคน และอีกตัวนะทุกคนตัวนี้จะเป็นน้องตัวใหม่ของเขา ก็คือตัว Aveeno Daily Moisturizing Body Lotion Sheer Hydration วันนี้จะมาบอกวิธีการเลือก body lotion สำหรับคนที่ผิวแพ้ง่าย ถ้าอยากรู้ว่าต้องเลือกยังไง ดูคลิปนี้เลยทุกคน สวัสดีทุกคนพบกันอีกแล้วกับช่อง EB Bahboh วันนี้เราจะมาว่าด้วยเรื่องของ Body Lotion นั่นเอง ซึ่งเราพูดในเรื่องของความกระจ่างใสไปบ่อยแล้ว แต่มีน้องๆที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ย inbox มาบอกว่า เอ้ยสอนวิธีการเลือก Body Lotion สำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายหน่อย คนที่แบบผิวแพ้ง่าย ผิวแห้งแดงคัน หรือว่าแบบอุ้ยผิวแดงง่ายแบบนี้จะมีวิธีการเลือกยังไง ซึ่งเราก็ไปสรุปวิธีการเลือกง่ายๆมาทั้งหมด 3 วิธีด้วยกัน จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยทุกคน อ่ะก่อนที่เราจะไปดูทั้ง 3 ข้อกันนะทุกคนเรามาทำความเข้าใจก่อนว่าเอ้ย sensitive skin เนี่ยมันคืออะไร sensitive skin เนี่ยก็คือผิวหนังเหมือนแบบปกตินี่แหละ แต่ว่าเขาจะมีความไวต่อการสัมผัสไวต่อการกระตุ้นได้ง่าย เช่นเวลาเราเจอแสงแดดแบบนี้ผิวพวก sensitive skin เนี่ยก็จะมีอาการแดงง่าย คันง่าย แล้วก็แห้งง่าย หรือว่าพวก PM 2.5 อะไรแบบนี้ก็มีผลเหมือนกัน ซึ่งปัจจัยหลักเลยนะที่เราจะช่วยในการเสริมความแข็งแรงให้กับผิว sensitive ง่ายเนี่ยก็คือการเสริม skin barrier ซึ่งการที่เราจะทำให้ skin barrier เนี่ยมันแข็งแรงเราต้องมาดูก่อนว่า skin barrier เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ถ้าเราลองซูมเข้าไปบนผิวนะทุกคนซูมเข้าไปบนผิวเนี่ยมันจะมี 2 องค์ประกอบหลักๆ ด้วยกัน อย่างแรกเลยก็คือตัวพวก microbiome หรือว่าแบคทีเรียที่ดีต่อผิวที่มันเจริญเติบโตอยู่บนผิวเนี่ยซึ่งตัวนี้มันจะเปรียบเสมือนกับทหารที่คอยปกป้องผิวเรา และต่อมานอกจากทหารแล้วมันก็มีกำแพง กำแพงก็คือ skin barrier นั่นเองทุกคน ดังนั้นเนี่ยซูมเข้าไปดูในกำแพงอีกนะทุกคน คือกำแพงมันก็จะประกอบด้วย 2 องค์ประกอบ ก็คืออิฐกับปูน อิฐเนี่ยก็เปรียบเสมือน corneocyte cell หรือว่าเซลล์ผิวหนังชั้นนอก ส่วนปูนเนี่ยเขาเปรียบเสมือนไขมันที่จำเป็นในผิวที่คอยเชื่อมสมานทำให้เซลล์ผิวเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้น มันจะประกอบไปด้วยคอเลสเตอรอล ceramide แล้วก็ fatty acid นั่นเอง เรามาดูกันที่ส่วนแรกก็คือตัวทหารก่อน ซึ่ง active ingredient ที่เขานิยมใส่มาเพื่อเสริมความแข็งแรงให้กับทหารของเราเนี่ยก็คือพวก prebiotic ถ้าจะพูดง่ายๆ prebiotic เนี่ยเปรียบเสมือนอาหารที่ดีของแบคทีเรียที่ดีบนผิว ตัวที่เขานิยมใช้กันก็จะเป็นพวกแบบ oatmeal extract อะไรแบบนี้แล้วก็พวกแบบ oligosaccharide ต่างๆ ซึ่งเมื่อเราเติมพวกนี้ไปแล้วเนี่ยแบคทีเรียที่ดีเนี่ยมันก็จะมีการแข็งแรงมากขึ้น เมื่อเราทำให้กองกำลังทหารบนผิวเราหรือว่า microbiome แข็งแรงแล้ว เราก็ต้องทำกำแพงให้แข็งแรงด้วย เพราะว่าทหารที่ดีต้องยืนอยู่บนกำแพงที่ดี คือเราต้องเติมไขมันที่ดีให้กับผิวเนี่ยลงไป ให้ไขมันที่ดีเนี่ยมันจะเปรียบเสมือนตัวปูน แล้วก็ไปเชื่อมพวกเซลล์ผิวต่างๆเนี่ยให้มันแน่นแฟ้นแล้วก็แข็งแรงมากขึ้น ซึ่งไขมันที่เขานิยมเติมไปเนี่ยก็จะเป็นพวกคอเลสเตอรอล ceramide แล้วก็พวกโอเมก้านั่นเอง และหลักการข้อที่ 2 ที่จะมาช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับผิว แล้วก็ลด sensitive skin ได้ก็คือความชุ่มชื้นนั่นเอง ความชุ่มชื้นเนี่ยมีความสัมพันธ์กับผิว sensitive โดยตรงเลย ซึ่งหลักการในการเติม moisturizer นะทุกคนเราต้องเติม moisturizer ให้ครบ 3 องค์ประกอบด้วยกัน องค์ประกอบแรกเลยก็คือตัว emollient emollient เนี่ยก็จะเป็นพวกแบบกลีเซอรีนอะไรแบบนี้ที่เวลาเราทาไปแล้วเนี่ยมันจะเคลือบอยู่บนผิวชั้นบน ส่วนตัวที่ 2 ก็คือ humectant humectant เนี่ยคือตัวที่คอยดูดน้ำเข้ากับผิว และตัวที่ 3 ก็คือกลุ่ม occlusive นั่นเองก็จะเป็นพวก wax petroleum แล้วก็เป็นพวกแบบ fatty acid พวกนี้ก็จะทำหน้าที่ป้องกันน้ำระเหยจากผิวได้ และข้อที่ 3 เนี่ยก็คือพยายามหลีกเลี่ยง active ingredient ที่มันอาจจะส่งผลทำให้ผิวระคายเคืองได้ เช่นในกลุ่มของน้ำหอมและตัวแอลกอฮอล์นั่นเองหลายๆคนก็คงอยากจะรู้แล้วว่ามันจะมี body lotion ตัวไหนที่มันจะตอบโจทย์สำหรับผิวที่ sensitive ง่าย วันนี้เรามี2 product ที่น่าสนใจมาก ซึ่ง2 product นี้มาจากแบรนด์ Aveeno ทุกคน Aveeno เนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเอ้ยสารสกัดต่างๆของเขาเนี่ยเน้นสารสกัดจากธรรมชาติ และเขาผ่านการทดสอบในทุกๆตัวเลยนะว่าผิวแพ้ง่ายใช้ได้ และยิ่ง 2 สูตรเนี่ยทุกคนเขาทำมาเพื่อผิวแพ้ระคายเคืองง่ายอยู่แล้ว หรือว่าทำมาตอบโจทย์สำหรับคนที่มีผิว sensitive skin อยู่แล้ว ซึ่งสูตรแรกเลยนะ สูตรนี้มันเหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆ ผิวแบบโอ้โหโคตรจะ sensitive skin เลย แล้วก็ผิวแห้งมากๆ ก็คือสูตรสีฟ้าตัวนี้นั่นเอง กับตัว Aveeno Skin Relief Moisturizing Lotion ตัวนี้นั่นเองทุกคนนี่น้องสีฟ้านะเหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆ แล้วก็ผิวแห้งมากๆทุกคนต้องจำนะสีฟ้า ผิวแพ้ง่ายมากๆ ผิวแห้งมากๆทุกคนที่สูตรเนี้ยมันตอบโจทย์สำหรับคนที่ผิวแห้งมากๆ หรือว่าระคายเคืองมากๆเนี่ยเพราะว่าเขามี active ingredient ตัวหนึ่งที่เป็น signature ของลายนี้เลย ก็คือตัว avenanthramide นั่นเอง ซึ่งตัวนี้มันเป็นสารสกัดจากตัวข้าวโอ๊ตซึ่งเขาใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์นะดึงสารสกัดจากข้าวโอ๊ตตัวนี้ออกมาได้แบบมากที่สุดเลย ดังนั้นเนี่ยประสิทธิภาพก็สามารถแบบหวังผลได้เยอะมากๆกว่าตัวอื่นเลย เพราะว่ามันช่วยในการปลอบประโลมผิวได้ แล้วก็ช่วยในการเสริมการสร้าง ceramide ให้กับผิวได้ด้วย เท่านั้นยังไม่พอนะทุกคนเขายังมีตัวพรีไบโอติกก็คือตัว oatmeal extract นั่นเอง ตัวนี้มันก็จะเสริมความแข็งแรงให้กับ microbiome บนผิวได้ทำให้แบบเฮ้ยแบคทีเรียบนผิวทหารบนผิวเราเนี่ยแข็งแรง พร้อมที่จะต่อสู้กับสิ่งที่มากระตุ้นได้นั่นเอง ต่อมาเขายังมีส่วนผสมก็คือตัวโอเมก้า 3 กับโอเมก้า 6 นะทุกคนที่ตัวนี้จะมาเสริมความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็ยังเสริมความแข็งแรงให้กับ skin barrier ได้ด้วย แถมยังทำหน้าที่เป็น antioxidant ได้ด้วย ก็คือเป็นส่วนผสมที่ดีมากๆในตัวนี้ เท่านั้นยังไม่พอเขายังมีตัว petrolatum แล้วก็ moisturizer อื่นๆ ที่มันสามารถเสริมความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ครบทั้ง 3 กลไก ไม่ว่าจะเป็น emollient humectant แล้วก็ occlusive บอกเลยว่าตัวนี้ครบแบบที่เราบอกทั้ง 3 ข้อ อย่างแรกเลยคือมันสามารถเสริมความแข็งแรงให้กับผิวได้ ทั้งแบบเติมกองกำลังให้กับ microbiome หรือว่าทหารบนผิว แล้วก็อย่างที่2เนี่ยมีปูนที่คอยเชื่อม skin barrier ให้แข็งแรง และเขายังมี moisturizer ครบทั้ง 3 กลไก แถมเขาเนี่ยไม่มีน้ำหอมด้วยทุกคน ดังนั้นตัวเนี้ยก็เลยตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่าย แล้วก็แบบผิวระคายเคืองง่ายแบบสุดๆเลย โดยตัวเนี้ยเขายังผ่านการทดสอบจากสถาบัน Johnson Johnson Family of Consumer Company นะทุกคนที่ทดสอบในคนที่ผิวแพ้ง่าย ผลปรากฏว่าน้องเขาเนี่ยสามารถฟื้นฟูผิวแห้ง แล้วก็ช่วยลดอาการระคายเคืองของผิวแพ้ง่ายเนี่ยได้ภายใน 1 นาทีหลังจากการทาเลย และข้อที่2นะทุกคนตัวนี้สามารถล็อกความชุ่มชื้นให้กับผิวได้นานถึง 72 ชั่วโมงด้วยกัน และข้อที่3นะทุกคน 97% ของผู้ทดลองใช้น้องตัวนี้มีความพึงพอใจในประสิทธิภาพของการใช้ เดี๋ยวเรามาดู texture กันเลยนะทุกคนว่าน้องคนนี้เอ้ยหลาย ๆ คนจะกลัวว่ามันเหนียวเกินไป คือ texture ของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบครีมแบบ creamy เลย แต่ว่าเวลาเกลี่ยเนี่ยก็คือเกลี่ยง่าย ไม่มีน้ำหอมนะทุกคนแล้วก็ไม่เหนียวเนอะหนะเอาจริง ๆ สามารถใช้ได้ทั้งตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนเลย เป็น body lotion ที่ 2 in 1 เลยทุกคนทั้งแบบเอ้ยเสริมความชุ่มชื้นเสริมความแข็งแรงแล้วก็ปกป้องผิวไปในตัวนี่ ก็คือเกลี่ยง่ายแหละก็คือไม่เหนียวเหนอะหนะเลย เหมาะกับคนที่ผิวแห้งมากแล้วก็ระคายเคืองง่ายแบบสุดๆ เออก็คือเนื้อดีมากอะเธอ และอีกตัวนะทุกคนตัวนี้จะเป็นน้องตัวใหม่ของเขาก็คือตัว Aveeno Daily Moisturizing Body Lotion Sheer Hydration ตัวนี้สูตรเขาจะเบาแล้วก็แบบเอ้ยเกลี่ยง่ายกว่าสูตรสีฟ้า คือตัวนี้เขาทำมาเพื่อตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบผิวแห้งปกติ ผิวธรรมดาไม่ได้แห้งมากขนาดนั้น แล้วก็ต้องการ moisturizer ที่แบบเนื้อเบาสามารถทาได้แบบตอนกลางวันตอนกลางคืน ตัวนี้จะตอบโจทย์มาก ซึ่ง Active Ingredient ของน้องคนนี้นะทุกคนก็จะมีตัว Oatmeal Extract ที่ทำหน้าที่เป็น Prebiotic ได้เหมือนกับตัวแรกที่เรารีวิวไปเลย ก็คือมันจะเสริมความแข็งแรงให้กับทหารบนผิวเรา ก็คือ microbiome นั่นเอง ซึ่งตัวนี้เขาก็สามารถเสริมความแข็งแรงให้กับผิวได้ 2 อย่างเหมือนกับตัวแรกเลยทุกคนทั้งเติมอาหารที่ดีให้กับทหารทำให้ microbiome ของเราเนี่ยมีความแข็งแรง และอย่างที่ 2 ก็คือเติมไขมันที่ดีให้กับ skin barrier ทำให้ skin barrier แข็งแรงนั่นเอง ส่วนผสมตัวต่อมาตัวนี้เขาจะมีตัว dicaprylyl ether ซึ่งเป็นสารสกัดจากตัวน้ำมันมะพร้าวตัวนี้ก็จะมาช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้น เพราะเขาจะมี fatty acid ที่มีประโยชน์กับผิว ก็คือเสริมความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ดีมาก และยังทำหน้าที่เป็นสาร antioxidant ที่ดีสำหรับผิวอีกด้วย และในกลุ่มของ moisturizer เนี่ยตัวนี้ก็มี moisturizer ที่ทำหน้าที่ครบได้ทั้ง 3 อย่างเลยนะทุกคนก็คือทั้ง emollient humectant แล้วก็ occlusive เอาเป็นว่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผิว sensitive ง่ายเนี่ยสามารถใช้ได้ เพราะว่าครบทั้ง 3 หลักการในการเลือก body lotion สำหรับคนผิวแพ้ง่ายเลย เพราะข้อที่ 3 ก็คือเขาไม่มีน้ำหอมเออคือครบมากจริงๆ เดี๋ยวเราไปดู texture กันนะทุกคนว่าตัวเนี้ย texture จะเป็นยังไงบ้าง คือ texture เขาเนี่ยจะเป็น texture แบบ ultra sheer ทุกคนจะเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้ texture มันซึมง่ายแล้วก็เบาผิวกว่าตัวสีฟ้า ซึ่งถ้าใครอยากได้แบบเบาๆเลยนะ แต่ว่าสามารถล็อกความชุ่มชื้นได้แบบดีๆอ่ะ ตัวนี้ตอบโจทย์ และที่สำคัญนะ ตัวนี้เขาไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีพาราเบน แล้วก็ไม่มีสีด้วย ก็คือตอบโจทย์ทุกข้อสำหรับคนที่แบบผิว sensitive ง่ายเลยเนี่ย ก็คือซึมไปแล้วทุกคนอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ดู texture ของทั้ง2สูตรนะว่าทั้ง2สูตรแตกต่างกันยังไง เรามาเริ่มจากสูตรสีฟ้าก่อน สูตรนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบเฮ้ยผิวแพ้ง่ายมากๆ ผิวแบบ sensitive มากๆเลย แล้วก็ผิวแห้งมากๆ ต่อมาจะเป็นสูตรสีเขียวอันนี้ผิวแห้งปกติ แล้วก็ผิวปกติใช้ได้ นี่ อันนี้สูตรแรกนะสีฟ้า อันนี้สูตรสีเขียว ทุกคนเห็นความเหลวปะมันจะแอบต่างกันอะตัวแรกอะสูตรสีฟ้ามันจะมีความเนื้อหนักกว่านิดนึง สูตรสีเขียวเนี่ยมันจะมีความที่เนื้อเบาลงมา ดังนั้นเนี่ยก็สามารถเลือกตามปัญหาผิวแล้วก็ตามความชอบแต่ละ texture ได้เลยทุกคน สรุปเลยนะทุกคน ถ้าใครหา body lotion สำหรับคนที่ผิวแห้งผิว sensitive ง่ายหรือว่าผิวแพ้ง่ายเนี่ยไม่รู้จะเลือกตัวไหน Aveeno เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เขามีครบทุกอย่างที่ body lotion สำหรับคนผิวแพ้ง่ายมีทั้ง 3 ข้อที่เราพูดไปเลย ซึ่ง 2 สูตรนี้แตกต่างกันยังไง สูตรแรกนะ
ใครที่ผิวแห้งมาก ผิว sensitive ง่ายมากๆ ผิวแห้ง ผิวคัน ผิวลอกอ่ะ
เราแนะนำใช้สูตรสีฟ้าเลย แต่ว่าถ้าใครแบบผิวไม่ได้แห้งมากผิวปกติ แต่ว่าผิวรู้สึกว่ามันคันง่ายมัน sensitive ง่าย ก็ใช้สีเขียวได้เลย ซึ่งทั้งสองตัวนี้สามารถหาซื้อได้ทาง Lazada แล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ในแคปชั่นเลย ทุกคนก็สามารถไปกดซื้อตามได้ สุดท้ายถ้าใครนึกถึง body lotion ที่จะเสริมความชุ่มชื้น และทำให้ผิวแข็งแรงแล้วก็เหมาะกับผิวแพ้ง่ายบอกเลยว่า Aveeno ตอบโจทย์ทุกข้อทุกคนสำหรับวันนี้เราก็ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับหลักการในการเลือก body lotion สำหรับคนที่ผิวแพ้ง่าย ผิวแห้งผิว sensitive ไปแล้ว หวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบคลิปนี้แล้วก็เอาหลักการในการเลือกเนี่ยไปปรับใช้ให้ตอบโจทย์สำหรับผิวแต่ละคนได้นะ ใครมีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลย เราก็จะตอบทุกคอมเมนต์เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง EB Bahboh ด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ลากันไปแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมนะผิวแข็งแรงต้องใช้ Aveeno ทุกคน บ๊ายบาย